สวัสดีครับวันนี้คุณแม่จะพาทำเมนูอะไรครับผม
ทำไข่เค็มเจ้าค่ะ
ทำไข่เค็มนะครับวัตถุดิบและส่วนประกอบที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบนะคะ มีเกลือ
เกลือ
วัตถุดิบมีเกลือ มีน้ำ มีไข่
น้ำเปล่าไข่เป็ด
ไข่เป็ดนะคะ
ไข่เป็ด
แล้วก็ขวดโหล
ขวดโหล
นะคะ
ครับ
ทีนี้แม่จะ สาธิตการ ต้มน้ำนะคะ เกลือนี่ถ้วยนี่นะคะ ถ้วยนี่ เราเลยแม่เอามาเทใส่นี่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่จะตวงน้ำ4ถ้วยนะคะ
เกลือกับน้ำในอัตราส่วน 1:4
ในแต่ละ 1:4นะคะ เกลือ1ส่วนน้ำ4ส่วน 1
เกลือ1ส่วนน้ำ4ส่วน
2 3 4นะคะ รวมทั้งหมด1:4นะคะ
โดย 1:4 ก็คือรวมเกลือด้วยเนี่ยก็คือกะให้มันอยู่ใน
เอาไม่รวม 5หรอกเอาเป็น1:4ก็แล้วกัน
ปริมาตร ให้มันอยู่ในปริมาตรบรรจุของ โหลที่จะ
ค่ะค่ะ
ใส่ไข่นะครับครับ
ค่ะ
ต่อไปครับ
ที นี้ก็เอาน้ำไปต้ม
น้ำไปต้ม
ให้เดือดนะคะ
ให้เดือดครับ
ต้มให้เดือด แล้วก็เอาเกลือนี่ใส่ลงไปในน้ำเดือดนี่
ใส่ลงไปในน้ำเดือด
นะแล้วก็เอาตะกร้อที่เรา
กวนให้เข้ากัน
ตะกร้อก็ได้ทัพพีก็ได้
ตอนที่
ก วนให้มัน เกลือละลายหมดแล้วนะคะ
ครับเกลือละลายในน้ำเดือด
เกลือละลายน้ำเดือดหมดแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น
ทิ้งไว้ให้เย็นลง
ทิ้งไว้ให้เย็นนี่ก็คือตัวนี้นะคะแม่ต้มไว้เมื่อวาน้นี้
อันนี คือต้มแล้วเย็นลงแล้วนะครับ
ต้มแล้วเย็นลงแล้วนะคะนี่เย็นแล้วนะคะ
น้ำเกลือ
เสร็จแล้วไข่นี่ ไข่ นี่ก็คือแม่ล้างมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเอาสาธิตให้ก็ได้
ไข่เป็ดก็ทำความสะอาดนะครับก็คือล้าง
สาธิต คือว่าเวลาเราซื้อไข่มาจากคนที่ขายไข่นะคะเขาเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ด ก็จะเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดทีนี้แม่สาธิตเรียบร้อยแล้วเนาะวิธีล้างนี่แม่ล้างเอาไว้แต่ตอนเย็นแล้ว ทีนี้ก็โดย อ้าว ไข่เรียงลง นะคะอันนี้โหลใบนี้แม่ยังไม่เคยใช้ว่า มันน่าจะหมดไข่ฟองโตดีด้วยไข่ใหม่ด้วย เพิ่งไข่เมื่อวานนี้เองไข่เมื่อวานตอนเช้า เป็ดใหม่สดจริงๆ โอ้โหเรียงได้ พอดีพอดีเลย ดูดิโอ้โหทำไม โหลทำไมมันพอดีพอดีจัง เอาฟองเล็กไว้ในกลางมันพอดีเลย พอแล้วนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ แม่เรียงหนูลองถ่ายรูปดูแล้วเนาะ มันได้ประมาณนี้นะคะทีนี้เราก็เอาน้ำที่ต้มเนี่ยใส่ ต้มเย็นแล้วนะคะ
น้ำที่ ต้มใส่น้ำเกลือ
ใส่ลงไปเลย ให้ท่วมนะคะ เดี๋ยวแม่จะหา
นี่ก็เป็นวัสดุ กดทับ
อัน มันก็เราบังคับมันน่ะ นี่เสร็จแล้วแล้วก็เขียนวันที่ไว้เลยนะคะ
ครับ
เขียนวันที่ไว้เลยว่าเราทำวันนี้ นี้เราก็เริ่มลองรับประทาน เมื่อมันได้10 วันนะคะ
ประมาณ10วันขึ้นไป
ประมาณ 10 วันทีนี้อย่างสูงสุดก็15 วัน
10-15 วันก็พร้อมนำมารับประทาน
ค่ะเอามารับประทานคือออกไปยำเอามา
เอาต้ม
ทานกับข้าวต้มข้าวสวยได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
นะคะเอามาทำไข่ดาวก็ได้นะคะ
ครับ
ทีนี้แม่จะเรียนนิดหนึ่งว่าเวลาต้มสมมุติว่า ตอนนี้แม่ ต้มน้ำให้อันนี้สมมุติว่าแม่เอาไปตั้งบนเตาแล้วนะ ให้น้ำมันอุ่นให้น้ำเริ่มอุ่น น้ำเริ่มอุ่นนี่เราก็ เอาฟองไข่นี่ใส่ลงไป นะเอาทัพพี ตักใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ เอา ตะหลิวเอาทัพพีอะไรเนี่ย คน คนกลับไปกลับมากลับมากลับไปประมาณครึ่งนาที นะคะคนให้ฟองไข่เนี่ย มันกลับขึ้นกลับลง หมุนไปหมุนมานะคะช่วยมัน ทำไมถ้าแม่คนทำไม คนเพื่อว่า พอเวลาเราปอก เวลาเราผ่าซีกเนี่ยไข่แดงมันจะอยู่ตรงกลางสวยนะคะเหมือนกับเราต้มไข่ธรรมดาก็เหมือนกันก็ใช้สูตรนี่ประมาณ10 นาทีต้มไฟกลางนะคะ ประมาณ10 นาที นะคะพอได้เวลา10 นาทีแล้วเราก็ตักออก ไป ใส่ในน้ำเย็นนะคะตักออกไปใส่ในน้ำเย็น ตักออกไปใส่ในน้ำเย็นแช่ไว้ให้มันเย็นแล้วเราก็เอาออก นะคะ เวลาจะรับประทานก็ผ่า แล้วก็เอาช้อนตัก
อืม
จะ กินยังไงก็ได้กินกับข้าวต้มข้าวสวยก็แล้วแต่สะดวกหรือเอาไปทำไข่ดาวก็ได้นะเจ้าคะ ไปทำไข่ดาวก็ได้ทำไข่ดาวก็ยำ
ครับ ครับ
ผ่าตัดผ่าสีเลย
ครับ
ตัดผัดนี้แล้วก็บีบมะนาว
ครับ
แล้วก็มีพริกหั่นมี หัวหอมหั่นเนาะ
ครับ
ให้เราได้กินอร่อยถวายพระพระก็ได้ฉันมีรสชาติ
ครับ
นะคะ
ครับผม
หมดแล้วเนาะสงสัยอะไรอีกไหมลูก
ครับผม หมดแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอเด็ดๆจากผมและคุณแม่ในตอนต่อๆไปขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
In audio. In audio.